รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับสู่รายการเมืองไทยดีดีค่ะ วันนี้ทีมงาน NBT Chiangmai พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลำปางค่ะ ไม่ต้องแปลกใจที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือสับปะรด จริงๆแล้วถ้าพูดถึงของดีจังหวัดลำปางหลาย ๆ คนอาจจะนึกถึงรถม้า เครื่องเซรามิก ชามตาไก่อะไรต่างๆ แล้วก็ของดีศิลปะหัตถกรรมมากมาย แต่ถ้าพูดถึงผลไม้ ต้องสับปะรดเลยนะคะ คุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะ ที่ตำบลเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกสับปะรดมากที่สุดในจังหวัดลำปางเลยนะคะอ้าวแล้วแปลกอะไรทำไมรายการเมืองไทยดีๆถึงพาคุณผู้ชมมาที่นี่ เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะที่นี่เขามีการเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้และมีการนำสับปะรดที่นอกจากจะขายผลสดแบบนี้ มาทำเป็นกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย เอ๊ะ แล้วที่มาที่ไปจะเป็นยังไง รสชาติของกาแฟจะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันและไปเที่ยวที่นี่เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าพอเรามาถึงที่ร้านนี้ต้องมาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันสักหน่อยถึงที่มาที่ไปแล้วเดี๋ยวจะได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พอมาถึงบรรยากาศที่ร้านดูร่มรื่นนะคะ
ครับผม
น่านั่ง สบายๆนะคะเป็นบรรยากาศที่พูดคุยกันได้เล่าให้เราฟังสักนิดนึงค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นคือเราปลูกสับปะรดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ เกษตรกรเนี่ยทำเกี่ยวกับอาชีพหลักนะครับ เป็นเกี่ยวกับสับปะรดนะครับเป็นชาวไร่สับปะรดทั้งหมดนะครับตำบลเสด็จจังหวัดลำปางครับ
อืม ค่ะ ใช่
ของเราก็มีพื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณ เกือบ30 ไร่นะครับทำเกี่ยวกับ
โอ้โฮ
ปลูกสับปะรด
ค่ะ
อย่างเดียวเลย แล้วก็ขายส่งหน้าร้านเป็นสับปะรดผลสดครับ
ค่ะแสดงว่าเริ่มต้นก็คือเราปลูกสับปะรดมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่
ปลูกมานานแล้วหรือยังคะ
นานแล้วครับ สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่คุณปู่คุณย่าก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆเนาะเราก็มาสานต่อ
ใช่ ถูกต้องครับ
นะคะ คือเมื่อก่อนเราก็ปลูกสับปะรดกันอยู่แล้วแล้วจุดเริ่มต้นที่เรามาแปรรูปเรามาปรับเรามาประยุกต์ ต่างๆมันเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
อ๋อ จุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยก็เราขายสับปะรดหน้าร้านอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพี่สาวเนี่ยทำเกี่ยวกับ แปรรูปสับปะรดกวน แล้วก็มีน้ำสับปะรด
อื ม
คั้นสดจะเป็นตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับผมจำหน่ายตรงหน้าร้านนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ2ปีที่แล้วเกือบ3ปีเนี่ยเป็นช่วงปัญหาโควิดพอดี
ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับผมจากนั้นก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านครับ
ค่ะ อืม
จุดเริ่มต้นก็มาปุ๊บก็ไม่รู้ว่า จะทำอะไรดี
ค่ะ
ครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรา ลองคิดหาเปิดร้านกาแฟเล็กๆโดยแบบไม่ต้องแบบใช้ต้นทุนอะไรมาก
อื ม ค่ะ
ครับผม แล้วก็ อ่ะ การเปิดร้านกาแฟมันก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับของผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
slow bar
สโลบาร์อืม
ครับผมเป็นกาแฟหม้อต้มง่ายๆราคาแบบ
ค่ะ
อุปกรณ์ก็แค่
ย่อมเยา อาค่ะ
ครับผมไม่แพงอะไรเงี้ยครับ เราก็เปิดไปสักพักหนึ่งก็คิดค้นว่าเอ๊ะมันมีช่วงหลังๆมาเนี่ยจะมีกระแสเรื่องของกาแฟส้มกาแฟมะพร้าวเราก็อยู่ในพื้นที่ของ
อา
สับปะรดเนี่ยเราก็
ค่ะ
น่าจะคิดค้นหากาแฟสับปะรด
เออ
พอนี้ไปเปิดเจอที่มันก็จะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่จังหวัดตราด
ค่ะ
ครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของจังหวัดตราด
อา
เราก็ไป หาเมนูที่ว่าแปลกกว่านั้นโดยการ
ค่ะ
เพิ่มเรื่องของตัว เมนูนะครับขึ้นมาเป็นสับปะรดน้ำผึ้ง
อืม อ๋อกาแฟสับปะรดน้ำผึ้ง
ครับผม ใช่ครับผม
อืม
ก็ลองไป search ดูในข้อมูลหลายๆที่ปรากฏว่าไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็เลยใช้เป็นกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งเจ้าแรกของไทยตั้งแต่นั้นมา
อืมอย่างสายพันธุ์ที่เราปลูกที่ไร่ของเรามันเป็นสายพันธุ์ไหนคะสับปะรด
ครับผม สายพันธุ์หลักนะครับตรงนี้ก็จะมีพันธุ์ปัตตาเวีย
ค่ะ
ครับผมปัตตาเวียนะครับที่ปลูกกันทั่วไปนะครับของพื้นที่ของตำบลเสด็จจังหวัดลำปางนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ที่มาของสับปะรดน้ำผึ้งเนี่ยที่จริงก็คือเป็นสับปะรดปัตตาเวีย
อา
ที่เขาเรียกน้ำผึ้งก็คือเป็นเนื้อของสับปะรด
ค่ะ
ครับมันจะมีเนื้อ1เนื้อ2เนื้อ 3
อ๋อเหรอ
ครับเนื้อ1นี่ก็คือสับปะรดน้ำผึ้ง
ค่ะ อ๋อมันมีความต่างจากสับปะรด
ครับผม
ทั่วๆไป
มันจะเนื้อมันจะแน่นแล้วก็หวานฉ่ำ
อ๋อ
แล้วก็หอม นะครับกว่า
ค่ะ
เนื้อสองที่เรียกว่าสับปะรดปัตตาเวีย
อืม ค่ะ
ครับผม
นะคะคนชาวลำปางเองรู้อยู่แล้วล่ะว่า สับปะรดคือขึ้นชื่อของเรา
ใช่ครับ
แต่อย่างที่อื่นๆเองเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าอ้าวที่ลำปางคือปลูกสับปะรดกันเยอะนะ
ใช
โดยเฉพาะสายพันธุ์ปัตตาเวียเอง
่ ปัตตาเวียครับผม
ค่ะเยอะมากจริงๆแล้วก็ที่บ้านเสด็จเองเนี่ยคือเยอะที่สุดละ
อันนี้เป็นเยอะที่สุดแล้วครับ
เยอะที่สุดในจังหวัดลำปางนะคะหลากหลายนะคะที่มีการแปรรูปเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้นะคุณผู้ชมนอกจากการขายเป็นผลสดแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
นะคะทราบว่าคุณเคเองก็ได้มีโอกาสเป็นวิทยากรได้ไปถ่ายทอดความรู้
ครับผม ใช่
ให้กับ
ให้กับ
ที่อื่นๆด้วย
ที่อื่นๆครับผม
ค่ะเขาเริ่มสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ก็เท่าที่ดูจากผลตอบรับเนี่ย ก็มีหลายๆหลายๆคนนะครับที่เอาไปทำนะครับของผมตอนนี้ที่ทำอยู่ก็จะเป็นกาแฟสับปะรดน้ำผึ้ง
อา
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ผมไปอธิบายเนี่ย
ค่ะ
ไปบรรยายให้เขาฟังเนี่ย
ค่ะ
น้ำสับปะรดขวดหนึ่งเนี่ยปกติผมขายหน้าร้านแค่20 บาท
ขวดละ20
ขวดละ20 แต่ถ้าผมเอาไป
อืม
เพิ่มมูลค่า1ขวดเนี่ยผมสามารถขายได้ในราคา100 บาท
อ๋อแค่นี้เราก็สนใจแล้วเนาะ
เงี้ยครับ ครับผม แค่นี้เขาก็แบบโอ้จริงเหรอ
<laughs> เออแล้วเขาก็มีสับปะรดอยู่แล้วปลูกกันอยู่แล้วนะคะเป็นอีก
ใช่ครับผม อยู่ที่ว่า เขาจะ
ช่องทางหนึ่ง
เอาไป ดัดแปลงหรือว่า
อืม
ไปเหมือนกับว่าเพิ่มมูลค่าแบบไหนครับผม
ใช่นะคะซึ่งไม่ต้องไปทดลองเอง
ใช่
เราลองมาให้ทั้งหมดแล้ว <laughs> เราลองมาให้ทั้งหมดแล้วใครอยากจะรู้นะคะว่าทำยังไงเราก็พร้อมที่จะสอนนะคะคุณผู้ชมจริงๆถ้ามาถึงที่นี่พื้นที่กว้างนะคะมีพื้นที่จอดรถอะไรต่างๆมานั่งพักผ่อนได้สบายๆเลย
เราลองมาให้ทั้งหมดแล้วครับ ใช่ครับ ได้สบายเลยครับ
นะคะถ้าใครจะเดินทางไปที่ไหนต่อหรือยังไงก็แวะมาได้หรือว่าตั้งใจมาที่นี่เลยก็ได้มีทั้งเครื่องดื่มขนมนะคะอาหารกาแฟครบครันจริงๆสำหรับที่นี่นี่ก็มีเมนูหลากหลายเลยนะคะแต่อย่างที่บอกกันคุณผู้ชมที่เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าเราอยากจะมาลองกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งขึ้นชื่อเหลือเกินค่ะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
อาหาร ได้ครับ ครับผม
พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวยังไงขอลองชิมสักนิดนึง
ได้ครับผม
เดี๋ยวให้คุณเคไปโชว์ฝีมือนะคะในการทำกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งให้เราได้ชิมกันหน่อยเดี๋ยวก็จะได้อธิบายว่าเราทำยังไงกันบ้างคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ
โอเค ได้ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งนะครับ ก็เนี่ยครับอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นหม้อต้มโมก้าพอตนะครับเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ชงกาแฟ กับเมนูกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งนะครับ กาแฟที่ใช้ก็เป็นกาแฟของจังหวัดลำปางนะครับเราเองทั้งหมดเลย ครับเป็นกาแฟอาราบิก้า 100% นะครับ อยู่ที่เราเลือกครับว่าเราจะ ใช้กาแฟของที่ไหนเนาะ นี่รสชาติก็จะ ออกลักษณะก็คือหวานซ่อนเป่รี้ยว
นี โอ้โห
ครับผม
เหมือนออฟเลยค่ะ <laughs> จริงค่ะ
<laughs> ครับ แล้วก็ แนะนำนะครับวิธีทานเนี่ยกาแฟสับปะรดเนี่ย
ค่ะ
ให้ดูดจากน้ำสับปะรดแล้วก็ค่อยๆดึงหลอดขึ้นหากาแฟนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ต้องคนผสมนะฮะ
นี่นะคะก็คือเอาหลอดลงไปเลย
ครับผม
แล้วก็ลงไปแล้วเราก็ดูด
ดูดแล้วก็ค่อยๆดึงหลอดขึ้นหากาแฟ
อืม คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ลองกันไปแล้วโอ้โหรสชาติต้องบอกว่าสดชื่นนะ
ครับผม
มันมีทั้งความ
ความหวานซ่อนเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยวแล้วก็ความแบบ ขมกาแฟความหอ่มของกาแฟลงตัวมากจริงๆแก้วนี้เท่าไหร่คะคุณเค
หอมใช ขายอยู่50 บาทครับ
50 บาทโอ้ใครอยากเปิดประสบการณ์ใหม่
ครับผม ครับผมก็สามารถมาแวะ
ของกาแฟ
ใช่
ค่ะ ร้านของเราที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนคุณเคบอกคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงค่ะ
ตรงนี้นะครับก็ที่ตั้งของ The Moon Coffee ไร่ไมมินนะครับจะอยู่ถนนเส้นลำปางงาวนะครับห่างจากตัวเมืองกิโลเมตรที่18นะครับผม
ค่ะ
ครับผม
ยังไงก็มากันได้
มากันได้ครับแวะมาได้
เนาะเจ้าแรกของประเทศไทยสำหรับกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งบอกแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อต้องมาลองด้วยตัวเอง <laughs> ต้องมาลองด้วยตัวเองเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เราได้ชิมกัน
ครับผม ต้องมาลองครับผม ก็ ใช่ครับผมก็มีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่เรายังคิดที่ว่าจะทำอยู่นะครับผมก็ถ้ามาลำปางนอกจากเซรามิก
ค่ะ
ก็เราต้องนึกถึงสับปะรด
ค่ะ
ครับผม
นะคะน่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของลำปางเลยได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเคมากคะ
ใช่ ในอนาคตนะครับ ครับขอบคุณค่รับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไปดื่มกาแฟสับปะรดน้ำผึ้งชื่นใจกันแล้วเราก็ต้องมาต่อด้วยขนมอร่อยอร่อยค่ะและที่บอกว่าขนมอร่อยอร่อยเนี่ยเป็นขนมไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวลำปางเลยค่ะเพราะว่าขนมที่นี่มีรูปร่างลักษณะน่ารักมากเป็นรูปไก่แล้วเป็นไส้สับปะรดและที่สำคัญเสิร์ฟบนโต๊ะการประชุมเอเปก 2022 ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพกันด้วยเราตามมาถึงที่เลยค่ะพอดีคำบายแม่หนิงภูดอยเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูด้านในกันค่ะว่าเขาผลิตกันยังไงมีใครมาช่วยและที่สำคัญเป็นการรวมพลังของชุมชนกันด้วยตามเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวได้มาพูดคุยกันตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนิงหรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะเรียกว่าแม่หนิงภูดอย
แม่หนิงภู ใช่ค่ะ
แม่หนิงภูดอยนี่ เริ่มมายังไงคะชื่อนี้หรือว่ายังไง ชื่อพี่หนิงเอง
ใช่คือแม่หนิงนะคะส่วนภูดอยเนี่ยเป็นชื่อของลูกชายค่ะคือน้องภูดอย
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยเอามารวมกันเลย
มารวมกันใช่เป็นแม่หนิงภูดอย
เพราะว่าทำอะไรด้วยกันตลอด
ใช่ค่ะ
สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆทำอะไรดีๆมาตลอดเดี๋ยวจะได้คุยรายละเอียดกันนะคะผู้ชมอย่างที่บอกว่าพอมาอยู่ตรงนี้แล้วโอ้โห ครบทุกอย่างเลยอะครบทุกเรื่องราวเลยตรงนี้เนาะนะคะพี่หนิงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า เราเริ่มต้นมายังไงผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงและที่สำคัญเหมือนที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวลำปางด้วยของคนไทยทั่วประเทศด้วยที่ขนมของเราก็มีโอกาสได้ไปขึ้นโต๊ะของการประชุมเอเปกด้วยเนาะนะคะเป็นเหมือนเป็นพลังของตัวเราแล้วก็พลังของชุมชนด้วยเราทำอะไรบ้างคะพี่หนิงคะ
ค่ะ เอเปก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเริ่มต้นต้องบอกก่อนว่าพี่อะทำขนมนะคะเป็นขนมคุกกี้ไส้สับปะรดภายใต้แบรนด์แม่หนิงภูดอยค่ะซึ่งเริ่มต้นเนี่ยคือมันเริ่มมาจากความชอบเนาะคือพี่ชอบกินขนมโดยเฉพาะขนมคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีน้องภูดอยเนี่ยเราก็เลยแบบตั้งใจว่าอยากจะทำให้ลูกกินอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ อื ม
ด้วยความที่ว่าเราสามารถกำหนดได้ว่า
ค่ะ
ผลิตยังไง วัตถุดิบที่มาผสมเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันสามารถควบคุมได้เหมือนประมาณว่าเราทำให้คนที่เรารักเราก็จะแบบคัดสรรสิ่งที่ดีอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ นะคะ
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บพอมาทำอย่างนี้ วันหนึ่งนอกจากแบบขายได้แล้วมันก็จะวางกระจายไปเรื่อยๆหลายๆร้านมากขึ้นอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ อืมอืม
เอออยากจะสร้างอยากจะทำอย.อ่ะ
อ่า
ด้วยตอนนั้นก็มีแค่ขนม 35 บาทเนี่ยนะแต่ใจแบบอยากไปวางให้มันกว้างขึ้นนอกจากร้านกาแฟ
ขนมมันนะอ่า ค่ะ มีมาตรฐานมากขึ้นอะไรต่าง
ใช่ อย่างเวลาถ้าลูกค้าหยิบใช่ไหม35บาทแล้วเขาก็มีรายละเอียดว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ามีอย.ด้วย
ๆอืม ค่ะ อ่า โอ้
มันสร้างความมั่นใจอะค่ะหมายถึงว่าลูกค้าเขาก็จะมั่นใจในตัวเราว่าเออเขาแบบเขาใส่ใจในสินค้าของเขานะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
พี่ก็เลยแบบพยายามที่จะสร้างอาคารที่ทำแบบผลิต
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไอ้ข้างๆนะเดี๋ยวพี่
คือเราก็ดูว่ามันจะต้องมีอะไรในการไปขอประกอบอยแล้วก็ทำให้ได้ตามมาตรฐาน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ มีเงื่อนไขอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ทั้งหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ตัวเนี้ยก็มาตามมา
ค่ะ ใช่ ก็คือมันเริ่มจากอย่างที่พี่บอกว่าพี่เริ่มจากตัวหนอน
เป็นตัวหนอนปกติธรรมดาเนาะ
มันเหมือนใช่หน้าตามันมีขายทั่วไปแล้วเราก็กลับมาว่าเราจะสร้างให้มันมีเอกลักษณ์หรือว่าสร้างอัตลักษณ์ให้กับตัวของเรา
อ่า อ่า ค่ะ
ยังไง ทำไมต้องเป็นไก่
อืม
เพราะว่าลำปางอ่ะมีไก่ขาวใช่มีไก่ขาวเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเนาะแล้วสับปะรดอ่ะมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจของลำปางมันก็เลยคู่กันว่า
เมืองไก่ อื ม ค่ะ ใช่
กุ๊กไก่ไส้สับปะรดของฝาก่
นี
จากจังหวัดลำปางมันว้าวอะคือต้องย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านั้นที่ระหว่างที่พี่ขออย.หรือพี่ทำขนมพี่ทำตลาดเนี่ย
พี่หนิง เออ อืม
พี่มีเข้าไปศึกษาอบรมในโครงการพลังชุมชน
อ่า
ของ SCG อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในโครงการเนี่ยเขาก็จะมีอาจารย์มีบุคลากรหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆน่ะเข้ามาให้ความรู้ซึ่งมันก็จะมีการทั้งผลิต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ปรับแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยสร้างอัตลักษณ์สร้างแพ็กเกจ
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะมีในโครงการที่เราจะมีความรู้ศึกษากันไปนะคะ
อืม
อย่างสมมุติว่ารสชาติ
ค่ะ
เราก็จะมีปรับมาเรื่อยๆ
อ่า
อันเนี้ยค่ะอย่างวันหนึ่งพี่ได้โจทย์มาว่าพี่จะต้องปรับเอกลักษณ์แล้วพอมาเป็นกุ๊กไก่ไส้สับปะรดอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ ว้าวเลย
ใช่มันก็จะแบบมันก็เหมือนมีเรื่องเล่าว่ามาจากไหนเป็นลำปางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอเราได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเป็นน้องกุ๊กไก่แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
มันมีความว้าวกว่านั้นคือพี่เรียกว่าเป็นออเดอร์เปลี่ยนชีวิตอะค่ะ
อืม โอ้โห
ณวันนั้นที่เราตอบโจทย์ว่า
ค่ะ
เรามีสินค้าออกมาใช
เราหาจุดของเราได้เนาะ
่ ใช่มันก็จะมีออเดอร์ก็คือเป็นออเดอร์กุ๊กไก่แบบเนี้ย
อืม กุ๊กไก่เข้ามาเลย
500กระปุก
โอ
เออ้พี่แบบ คือมันว้าวมาก
นี่ยังขนลุกแทนเลยเนี่ย
อุ้ยแบบพี่ บ้านเราเรียกหุยเนาะ
หุยเลยค่ะ
เออหุยจากปูนซีเมนต์มาเลยจ้าขับรถหุยมาเลยแบบ500กระปุกมันคือเปลี่ยน
เออ เออ มันคือเปลี่ยน
มันคือเปลี่ยนอะ
อ่า
หลักๆคือเปลี่ยนชีวิตเราด้วยนะเพราะใครจะนึกอะค่ะว่า ขนม ขนม
ใส่สับปะรดจากจุดที่เราชอบกินเราอยากขาย
อา ใช่ใช่แล้ววันหนึ่งมันมียอดที่เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างมันก็คือเปลี่ยนสายตาของคนรอบข้างที่มองอะ
อืม ค่ะ อืม
ว่าอย่างที่พี่เริ่มบอกว่าพี่เริ่มจากตรงนี้แล้วพี่มีแนวคิดว่าพี่จะสร้างอย.อะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีคำถามจากคนรอบข้างอะว่าถ้าได้อย.แล้วยังไงต่อ
อืม อืม
ได้อย.แล้วหนิงจะไปไหนต่ออะในเมื่อมันขาย35บาทมันก็ขายได้นะ
อืมอืมอืม อืม อ่า
ไม่มีอย.มันก็ขายได้อะ
ก็ได้ขายได้อยู่แล้วอืม
ใช่แล้วถ้ามีอย.หนิงจะไปได้ไกลสัก
เออ
ไปไกลยังไงจะไปขายยังไง
เพราะการเพราะว่าการขออยก็ต้องใช้เงินนะ
ใช่โอ้หลักแสนนะเพราะว่ามันต้องปรับโครงสร้างใช่ไหม
แล้วต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างนะ เออ
แล้ววันนั้นน่ะมันเลยเหมือนแบบก็นี่ไงหนิงได้หนิงได้แล้วหนิงมีอะไรเงี้ย
ค่ะ อา
มันมีทางไปของมันไงนี่
ทุกคนเริ่มเห็นทุกคนเริ่มเห็นเนี่ย
ใช่ มันก็มีมา
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะแล้วก็เป็นพลังต้องบอกว่าเป็นพลังของตัวเองแล้วเป็นพลังจากลูกชายแล้ว เรียกพลังจากชุมชนมารวมกันด้วย
ใช่ค่ะ
ทำคนเดียวไม่ไหวเนาะ
ใช่ถ้ามีออเดอร์เยอะออเดอร์มาอย่างช่วงปลายปีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมีแบบอย่างปั้นไส้มีอะไรเงี้ยก็จะมีแม่ๆค่ะ
เออ ค่ะ ใช่ วันนี้ต้องบอกว่าเราจะได้บุกหลังบ้านแล้วนะคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
บุกหลังบ้านบุกหลังบ้าน
อันนี้คุณยายค่ะ
นี่มือปั้นเหรอคะ
มือปั้นไก่ <laughs> มือปั้นไก่แล้วนี่ก็เป็นน้ากับป้าค่ะที่มาช่วยอย่างปกติถ้าเรามีออเดอร์อย่างเมื่อก่อนพี่ทำงานด้วยใช่ไหมอย่างตอนกลางวันเนี่ยพี่ไปทำงาน
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็จะมีน้ากับแม่กับป้าเนี่ยที่มาช่วยปั้นไส้รอไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอพี่เลิกงานตอนเย็นพี่ก็มานั่งทำแป้งแล้วก็ปั้น
อืม อืมหอมเลยอะ
<laughs>
หอมเนาะอ๋อหม่วนก็เจ้าเนี่ย
ม่วนกะเจ้า
นี่เลยนี่คือเป็นในส่วนของไส้
ใช่ และนี่ก็คือ
นี่
ปั้นค่ะ อย่างปั้นอย่างกุ๊กไก่อย่างเงี้ยก็จะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เอาไส้มาห่อใช่ไหมคะ แล้วก็กดลงพิมพ์
ค่ะ
พอเราได้เป็นตัวอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีแต่งตา
อ๋อ
ตานี่ก็ใช้งาขี้ม่อน
อ๋อ
แต้มทีละจุด
ละเอียดไปทุกจุดเลยนะ
ใช่
คุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากพี่หนิงเองจะเป็นกำลังหลักแล้วเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะสองฟันเหรอ
อ่ะใช่
<laughs> สองรุ่นน่ารักมากเขามีชื่อเรียก
ก็คือทีมเนี้ยจะเป็นทีมฟันปลอม
<laughs> ยินดีไหมคะยินดีที่จะเป็นฟันปลอม
เป็นทีม เป็นแม่แม่ฟันปลอมซึ่งเป็นเหมือนพลังหลังบ้านของเราที่จะคอยแบบคอยเซตคอยเตรียมคอยผลักดันคอยสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ ค่ะค่ะ
อ่าฮะแล้วอย่างเราก็จะมีอีกทีมหนึ่งซึ่งเป็นทีมฟันน้ำนมที่เรียกเป็นทีม
อ๋อ
ก็เป็นทีมสนับสนุนเหมือนกันอ่าใช่
เด็กเด็ก เด็กน้อย
ซึ่งจะมาคอย support ในอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ก็คือแต่ละคนมีหน้าที่
ใช่
ที่แบบทุกคนต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำของตัวเองไปอันนี้ทำไส้อันนี้ทำตัวน้องไก่
ใช่ค่ะ
อ๋อน่ารักมากเรามีขนาดเดียวไซส์เดียวเลยใช่ไหมคะพี่หนิง
ใช่ค่ะ ก็คือ
อืม
ของพี่ก็คือพอดีคำ by แม่หนิงภูดอย
อ๋อ
ก็คือหนึ่งชิ้นหนึ่งคำ
หนึ่งคำไปเลยกินไก่ทั้งตัว
ใช่ใช่ <laughs> แต่ก็มีลูกค้าน่ารักนะแบบเวลากินแล้วก็แบบถ่ายรูปหรือว่าพี่ไม่กล้ากินเนาะพี่สงสารเออเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าเลยเอ็นดู <laughs> เอ็นดู
สงสารน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะนะคะเอาไปต่อนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นในส่วนของ ปั้นไส้อันนี้เป็นในส่วนของแป้งนะคะตัวของไก่นะที่เป็น
ปั้นไส้เตรียม ค่ะ
signature ห้องตรงนี้
ก็จะเป็นส่วนอบค่ะ
โอ
อันนี้ก็จะเป็น้เตาอบอย่างสมมุติว่าถ้าเราเตรียมจากตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ก็จะเอา
ค่ะ นี่บรรยากาศจริงเลยเนาะ
มาอบตรงนี้ ใช่
นี่เลยนะคะนี่คือเหมือนที่เราบอกว่าเนี่ยนะคะคือเรามาบุกหลังบ้านเลยใครอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ
เพิ่งอบเมื่อเช้า
แม่หนิงทำยังไงขนมพอดีคำบายแม่หนิงภูดอยเนี่ยทำแบบไหนวันนี้เราพามาเลยแบบนี้นะคะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทยอยเรื่อยๆเนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะ อบ ใช่ใช่พี่ใช้เวลาในการเรียกว่าสะสมดีกว่าค่ะอย่างปีนี้ได้เครื่องปั่นปีนี้
ค่ะ ก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะยังไง
ใช่ปีนี้ได้เครื่องปิด
อืมอืม
กระป๋องปีนี้ได้เตาอบปีนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทยอยมาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนะ
ทยอยสะสมมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนเราได้แบบนี้คุณผู้ชมเราเห็นอันนี้เนาะนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ก็คือเป็นขนมไส้สับปะรดเนี่ยแหละ
ใช่
แต่เป็นรูปแบบนี้
ใช่อันนี้ก็ แม่หนิงเรียกว่าเป็นพายบรรนัดดอยค่ะ
อ๋อเป็นพาย
ใช่ ก็เป็นเนื้อแป้งที่ร่วนฉ่ำฉ่ำนมฉ่ำเนยมากกว่า
อ๋อ
เนื้อแป้งนิ่มร่วนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอตัวนี้ก็
ค่ะ
มีโอกาสได้ไปขึ้นโต๊ะรับรอง ผู้นำเอเปก
เอเปก
ใช่ค่ะ
ก็คือได้ทานแบบนี้
พาใช่พายบรรนัดดอยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
บรรนัดดอยก็คือบรรนัดก็คือสับปะรดใช่ไหมดอยเนี่ยย่อมาจากภูดอยบรรนัดดอยก็คือสับปะรดของภูดอย
สับปะรด เหมือนที่บอกค่ะว่ามีลูกชายน้องภูดอยเป็นกำลังใจเนาะนะคะแล้วก็น้องก็มีส่วนร่วมกับทุกๆอย่างของพี่หนิงเลยโอ้โอเจอแล้วสุดหล่อสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
นี่เห็นโฉมหน้าแล้ว <laughs> นี่น้องภูดอยน้องภูดอยนะคะเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่นั่งทำอะไรอยู่ครับ
วาดรูปไก่ครับ
วาดรูปไก่วาดรูปไก่ที่ไหนลูกหมายถึงว่าตรงกล่องไหมเนี่ยขอโชว์หน่อยหยิบมาโชว์หน่อยหยิบมาโชว์หน่อย นี่คือเป็นผลงานเหรอครับเล่าให้ฟังหน่อยน้องภูดอยนี่คือเป็นกล่องอะไรครับแล้วเราวาดอะไร
ครับ อืม วาดเป็นตัวไก่เหยียบสับปะรดครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของเราเหรอครับ
ครับ
แล้วเราไปออกแบบยังไงเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นนึกยังไงว่าเราจะออกแบบเป็นไก่กับสับปะรดแบบนี้
ตอนนั้นแม่ไปบอกครูที่สอนวาดรูปให้ออกแบบตัวไก่ใส่หมวกเหยียบสับปะรดครับ
เออ <laughs> แม่บอกขอแค่นี้เลยแม่บอกว่าอยากได้ไก่อยากได้สับปะรดอย่างนี้เหรอแล้วเราก็ไปออกแบบมานะครับก็เลยได้เป็นรูปนี้เหรอครับนี่คือเป็นไก่และเหยียบสับปะรดเหรออ๋อ
ครับ อันนี้ต้นฉบับครับ
นี่เหรอต้นฉบับจะเป็นแบบนี้แล้วทำไมจะต้องวาดหมายถึงว่า ทุกกล่องน้องภูดอยจะเป็นคนวาดเองหมดเลยเหรอครับ
ครับ
นี่นะวาดมือหมดเลยอะนะ
ครับ
ชอบวาดรูปเหรอ
ครับ
เออนี่ที่ได้ช่วยคุณแม่น้องภูดอยชอบอะไรมากที่สุดเลย
ชอบวาดรูปครับ
ชอบวาดรูปเหรอครับเออแล้วตอนนี้ มีแบบคิดว่าจะแบบออกแบบอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่รู้ครับ
<laughs> ต้องอยู่ที่คุณแม่ต้องอยู่ที่คุณแม่แต่นะตอนนี้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยเนาะเก่งมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยค่ะพี่หนิง
ค่ะ
มีแก๊งฟันน้ำนมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งแก๊งฟันน้ำนมค่ะที่อันนี้ก็คือเป็นน้องๆหลานๆก็นี่ก็คือน้องมดนะคะน้องมดตะนอยและนี่ก็คือพี่รถเมย์ค่ะ
ค่ะ เอ
ที่จะมาช่วยเวลาถ้าพี่มีออเดอร์อย่างสมมติว่าพับกล่องหรือว่าติดสติกเกอร์ขนมอะไรเงี้ยก็จะได้เนี่ยค่ะเซตแก๊งฟันน้ำนมสาม
อ อืม ค่ะ แก๊งฟันน้ำนมมาช่วย
ใช่สามหน่อเนี่ยจะได้มาช่วย
อืมก็ได้ฝึกไปด้วยเนาะนะ
ใช่เขาจะเป็นทั้งเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะคะก็มาค่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ได้เป็นการฝึกไปด้วยเลยแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือครบจบทุกขั้นตอน
ใช่ค่ะ สองแก๊ง
สองแก๊งฟันปลอมแล้วก็ฟันน้ำนม <laughs> ฟันน้ำนมนี่น่าจะยิ้มแต่ฟันปลอมแม่แม่บอกเปลี่ยนชื่อหน่อยได้ไหมนะคะตั้งแต่ขั้นตอนที่เราได้ออกแบบได้ทำเนาะทั้งไส้ทั้งแป้งทั้งขั้นตอนการบรรจุอะไรต่างๆด้วยก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะคะคุณผู้ชมในรายการของเราวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงแรกที่เราไปชิมกาแฟ
ฟันน้ำนม <laughs> ค่ะ
เอาไปชิมกาแฟที่เขาก็เป็นกาแฟสับปะรดเหมือนกันต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกของไทยก็คืออยู่ที่ลำปาง
อืม อ่า ค่ะ
วันนี้มาเจอกับพี่หนิงเพิ่มเติมก็ใช้สับปะรดอีกแล้วก็ถือว่าเป็นพลังชุมชนพลังสตรีจริงๆก็ทำให้เรามีกำลังใจมากยิ่งขึ้นวันนี้เต็มอิ่มมากๆในรายการนะคะคุณผู้ชมแล้วก็หวังว่ารายการเมืองไทยดีๆของเราในวันนี้จะส่งต่อพลังดีๆให้กับทุกๆคนนะคะลองดูสิ่งรอบตัวเราเนาะทุกอย่างหยิบมาต่อยอดสร้างมูลค่าได้เสมอนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะออฟและพี่หนิงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ